สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่เพนกวินมารีวิวโคมไฟโซล่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ที่ติดตั้งง่ายไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยาก แถมยังประหยัดค่าไฟอีก สำหรับโคมไฟตัวนี้นะคะ เป็นโคมไฟขนาด สามร้อย วัตต์นะคะ ข้างในก็จะมีขาตั้งค่ะ แล้วก็รีโมทคอนโทรลนะคะ แล้วก็ตัวโคมค่ะ ตัวโคมตัวนี้นะคะ ผลิตจากวัสดุ เอ บี เอส ค่ะ ที่มีความแข็งแรง ทนทาน ทนแดด ทนฝน และมีระบบกันน้ำ ไอ พี หกเจ็ด ด้วยนะคะ และตัวโคมไฟนะคะ สามารถติดตั้งได้ตามถนน ทางเดิน หรือว่าสวนหน้าบ้านได้นะคะ สำหรับระบบแบตเตอรี่นะคะ เก็บไฟได้เยอะ ใช้ไฟได้นาน มีความส่องสว่างที่ชัดเจนนะคะ สามารถส่องสว่างได้เกิน แปด ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติ สามารถตั้งเวลาได้ด้วยรีโมทคอนโทรลนะคะ